เช้านี้ก่อนออกไปเจอโลกภายนอก ตั้งจิตให้สงบ แล้วรับพลังแห่งพระพุทธคุณ เพียงแค่ฟัง คุณก็ได้เริ่มต้นวันด้วยบุญแล้วครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
ขอพลังแห่งพระพุทธคุณ จงนำทางชีวิตของข้าพเจ้า ให้พบทางที่ถูกต้อง ปลอดภัย และเต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญา ขอให้วันนี้เป็นวันที่หัวใจสงบ และเปี่ยมด้วยบุญ ขอพระพุทธคุณคุ้มครอง ให้ชีวิตฉันเดินบนทางแห่งความดี ด้วยใจที่สงบ มั่นคง และมีสติ บุญเกิดขึ้นแล้ว จากเสียงสวดนี้ ถ้าคุณเชื่อว่า แค่ฟังก็ได้บุญ กดหัวใจ และกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อให้พลังบุญนำทางคุณทุกวัน สาธุ